insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News งานงอก ไทยสร้างไทย ซัดอัศวิน ทิ้งทวนของงบเพิ่ม หนึ่งหมื่น ล้าน ก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ว่าที่ผู้สมัครสกไทยสร้างไทย ซัดอัศวิน เตรียมทิ้งทวน ของบรายจ่ายเพิ่มเติมกว่าหมื่นล้าน หวังใช้ภาษีหาเสียง ชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานครล่วงหน้าหรือไม่ นายสรเทพ โรจน์พจนารัช ว่าที่ผู้สมัครสกเขตพระนคร พรรคไทยสร้างไทย แสดงความเห็นคัดค้าน กรณีที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร เตรียมเสนอร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงินกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ต่อที่ประชุมสภากรุงเทพมหานคร คาดว่าจะเป็นการของงบประมาณครั้งสุดท้ายในช่วงวาระการดำรงตำแหน่งของพลตำรวจเอกอัศวิน ก่อนที่จะมีการประกาศเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ นายสรเทพกล่าวว่าตนเห็นว่าการกระทำดังกล่าวน่าจะเป็นการอนุมัติงบทิ้งทวนในตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองให้กับตัวเองด้วยเงินภาษีประชาชนใช่หรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะโดยหลักการแล้วพลตำรวจเอกอัศวินมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเมื่อจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพในเวลาอันใกล้อยู่แล้วพลตำรวจเอกอัศวินไม่ควรอนุมัติงบประมาณใดๆที่มีผลต่อการสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองและควรรอให้ผู้บริหารกรุงเทพชุดใหม่เข้ามาใช้งบประมาณตามที่ได้หาเสียงเอาไว้น่าจะมีความชอบธรรมมากกว่าเพราะถือว่าได้รับความเห็นชอบจากประชาชนมาแล้ว ปรากฏข่าวมาโดยตลอดว่าพลตำรวจเอกอัศวินจะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ผ่านมามีการใช้งบประมาณโปรโมทโฆษณาผลงานของพลตำรวจเอกอัศวินโดยใช้แฮชแท็กกรุงเทพเปลี่ยนไปแล้วติดโฆษณาทั่วเมืองอย่างนี้เข้าข่ายใช้เงินภาษีประชาชนมาหาเสียงให้กับตัวเองหรือไม่แล้วยังจะมาทิ้งทวนอนุมัติงบประมาณหมื่นล้านบาทหวังสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพครั้งต่อไปอีกจึงคิดว่าเป็นการไม่เหมาะสมอย่างยิ่งและเป็นการเอาเปรียบผู้สมัครคนอื่นเปรียบเสมือนการขยับจุดเริ่มต้นในการวิ่งแข่งของตนเองให้เริ่มต้นไกลกว่าคนอื่นนอกจากไม่เป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนแล้วยังไม่เป็นธรรมต่อผู้สมัครคนอื่นๆอีกด้วยนายสรเทพกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ